ข่าวชัวร์ธนาคารออมสินปล่อยกู้ด่วนอนุมัติแล้ว 300,000 คน ธนาคารออมสินได้แถลงถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิด-19 โดยเป็นเงินกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาทและ 50,000 บาทนะครับซึ่งณปัจจุบันมีผู้ยื่นขอกู้ประมาณ 2,600,000 คนนะครับซึ่งทางธนาคารออมสินได้ส่งข้อความ SMS นัดหมายให้มายื่นเอกสารแล้วเกือบ 2 ล้านคน ซึ่งณขณะนี้ทางธนาคารได้ดำเนินการอนุมัติสินเชื่อไปแล้ว 316,000 คนนะครับคิดเป็นวงเงิน 7,527.16 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ธนาคารก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับเพื่อตรวจสอบคัดกรองและอนุมัติเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์อย่างเร็วที่สุดซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้